ดีเอาเงินมาใส่หลายๆ
โอ้ ยแม่สบายดีบ่
สบายดีแล้วอ่อนข้ออยู่หมดยากิน
อ่อนคอมายากิน
อืม
ยังบ่ซื้อยากินสั่ง
มันบ่มีเงินซื้อ
โอ้ยอยู่เฮ็ดจังไดบ่มีเงินซื้อ
เอาก็อยู่จังซี่แหล้ว
เอออยู่จังซี่แบบใดเยอะเงินทองก็สิบ่มีซื้อยากินบ่ลูกเต้าไปไสหมด
มันก็อยู่คนละหม้องมันไปไสหมด
เออโอ้ลูกเต้าจังไดคือบ่ส่งมาให้แน่เนาะเนาะเนาะ
มันยังบ่ส่งมาให้ยัง
มีในถุงบ่นี่เงินนี่ฮะ
นี่โพด
มีโพดนี่หยังซะ <laughs> ไหนเบิ่งมีเงินในถุงบ่นี่
มีเอาหยังอยู่นี่
ฮะ บ่มีเงินเราเฮ็ดจังไหนบัดทีนี้สิมีเงินไปซื้อยาเอา
บ่มีแล้วหอนยามมีบ่
โอ้ยหอนยามีพุ่นเอามาหยังนี่
เห็นบ่
<laughs>
มันมีบ่น่ะ
เออบ่มีเงินพอบาทเลยนี่กระเป๋าหยังยังบ่มีพอบาทแล้วจังไหนมันสิมีเงินใส่บัดทีนี้
บ่ก็จักแล้ว
โอ้ยบ่ได้เด้อแบบนี้อยู่แบบใดอยู่แบบนี้เฮ้ยอยู่บ่มีเงินนี่
เอามันบ่มีเฮ็ดจังได๋
สิเอาบ่นี่เงินนี่
เอาตัวคันให้เต็มมือ
บ่ต้องเอาหลายดอกเด้อ
เอาใส่นี่เต็มนี่พอดี
ใส่เต็มก็บ่มีหม่องให้ใส่เต็มแล้วหม่องนี้เนาะเอานี่เอานี่ให้ซ้ำนี่ลูกก็บ่มีให้กัน
เอาใจ
ไว้จะซื้อยาซื้อยากินเด้อนี่เด้อให้แม่ซื้อยากินเด้อเห็นบ่เนี่ยเต็มกระเป๋าหมอกกอกเลยนี่กูจะแม่นเงินหลายคักไว้คนเฒ่าซุมื้อนี่แม่นบ่อยู่ซื้อก็มีเงินเดือนกินแม่นบ่
อืม เออ
เฮ็ดจังไดบัดทีนี้
ใส่ละเงินเดือน
เฮ็ดจังไดสิให้พรลูกบัดทีนี้เอาให้พร
นี่ใส่ ไปว่อนวางเลย
ให้พรว่าจังได
ว่อนวางยังไงล่ะ
ทำมาค้าขายให้ขึ้นให้เกินให้โซ่ให้หมานหาเงินหาทองให้ตัวเนาะโอ้ย
ก็ไปหาเงินก็ให้ให้
เออ
ได้ตัวจังค่อยไปคันบ่อยากได้สิไปเฮ็ดหยังหาเงินหาคำ
เออ นั่นแล้วก็เออ
อืม
นี่นาให้พรเลยสิเออโอ
ไปไปได้เออก็ให้ไปดีไป้งามตัว
ยเออบัดนี้เอาเงินมาใส่มือให้ลูกไหม
เอาเงินซะอยากได้ก็เฮ็ดเอาดูทองทองทองดูดู
เออ เอ
มันก็ได้ท่อนตัว
อ เนาะโอ้
อืม
ยก็สั่นสิมาขอเงินค่ารถน้ำแม่นี่แล้วไปกรุงเทพ
อืม
ได้สิมีเงินไปกันบ่ได้ค่ารถไปบ่ได้ไปหาแล้วแบบนี้แม่นบ่
เอาก็คืนจัน
เอา
เอาก็คืนจ้ะ
เออตอนนี้ละเนาะ
เออ
กินข้าวบ่บัดที่นี่กินกับหยัง
กินกับข้าวต้มแกงข้าวต้มก็หนึ่งปลาอันเอียงปลาตาตือ
ข้าวต้มแกง อืม อืมอืม
มื้อแลงกับมื้อแลงสองทุ่มแล้วเขาค่อยนอน
เดี๋ยวเขาสิมานั่งกองจ้องอยู่นี่นะคนเฒ่าโอ้ยเจ็บหลังปวดเอวบ่แม่ยาย
หมด ของเก็บไว้
โอ้ยอะไรวะโอ้เจ็บหลังปวด